สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำวิธีการนะครับเข้าไปตรวจสอบหรือว่าเข้าไปดูนะครับ การพัฒนางานของคุณครูผู้สอนในระบบ ของ thaidigitalschoolonline นะครับวิธีการก็คือให้เราไปที่เว็บไซต์นะครับของโรงเรียนเรานะครับนี่ตัวอย่างจะเป็น เอ็ม เอช นะครับ thaidigitalschoolonline นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าไปนะครับตรงปุ่มเมนู Login นะครับปุ่มสีแดงๆด้านขวามือนะครับแล้วก็คลิก Login ครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ username ของเรานะครับที่ได้รับจากแอดมินนะครับหรือผู้ดูแลระบบนะครับ เราก็ใส่เป็น เอ็ม เอช นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่ม Login นะครับระบบก็จะนำเข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ภายในนะครับทีนี้เราต้องการดูว่าในรายวิชาเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับในหน้า Home เราก็สามารถดูได้นะครับในรายวิชาของโรงเรียนเราที่เปิดสอนตอนนี้นะครับมีรายวิชาอะไรบ้างนะครับสามารถดูตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการเข้าไปดูว่ารายวิชาไหนมีการอัปเดตหรือไม่อย่างไรนะครับก็ไปคลิกที่เมนูที่ site นะครับ การกำหนดสิทธิ์ site เนี่ยนะครับจะถูกกำหนดโดยแอดมินนะครับซึ่ง ผู้ที่ร่วมทำงานนะครับหรือเป็นระดับของแอดมินเนี่ยจะมี manager นะครับแล้วก็แอดมินสูงสุดนะครับ ซึ่ง manager นะครับจะมีสิทธิ์ พอๆกับแอดมินนะครับแต่น้อยกว่านิดนึงนะครับเพื่อเป็นการจัดระบบความปลอดภัยของตัวเว็บไซต์นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปดูหลักสูตรหรือว่ารายวิชาแล้วก็ที่เลื่อนมาที่เมนู course นะครับเมนู course จากนั้นก็ไปที่ manage course and categories นะครับคือจัดการนะครับ รายวิชาและก็หมวดหมู่รายวิชานั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นรายวิชาที่เปิดขึ้นมาทั้งหมดนะครับเปิดมาทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูว่าในรายวิชาใดบ้างนะครับที่มีการสร้างเนื้อหาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลื่อนมานะครับตรงรายวิชาที่เราต้องการจะดูนะครับคลิกนะครับหนึ่งครั้งนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ครับ จะปรากฏแถบสีน้ำเงินเนี้ยนะครับเป็นตัวบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในรายวิชานี้นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับด้านล่างนะครับมาคลิกตรงคำว่า view นะครับ ซึ่งแถบนี้นะครับถ้าเรายังไม่คลิกเลือกรายวิชาจะไม่ปรากฏ รายละเอียดด้านล่างนี้ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็จะเข้าไปดูเราคลิกคำว่า view นะครับคำว่า view เราก็จะเห็นโครงสร้างหรือว่า รายวิชานะครับเนื้อหาต่างๆที่คุณครูได้สร้างไว้แล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นอย่างง่ายๆว่าวิชาไหนที่มีการอัปเดตแล้วหรือยังไม่อัปเดตรายวิชานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยู่ว่าในรายวิชานั้นนะครับมีนักเรียน หรือผู้สนใจเนี่ยลงทะเบียนเรียนหรือยังนะครับในรายวิชานั้นนะครับเราก็เลื่อนมาที่มุมบน ด้านขวามือนะครับตรงเมนูที่เรียกว่าที่ชื่อว่า participants นะครับคลิกนะครับ เราก็จะเห็นราย เราก็เห็นรายชื่อนะครับ ของคุณครูนะครับแล้วก็นักเรียนทั้งหมดที่เรียนอยู่อันนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนให้นักเรียนครับแต่ รายชื่อของนักเรียนม สอง ม สาม ม ห้า ม หก นะครับของโรงเรียนนี้นะครับ ผมได้นำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูผู้สอนสามารถที่จะลงทะเบียน เรียนให้นักเรียนได้เลยนะครับ ในม สอง ม สาม ม ห้า ม หก นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ